ก็เอาแล้วนะ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันกับเกม Seven Knights กันอีกแล้วเนาะ ก็ตอนนี้เพิ่งมี patch ใหม่ มีตัวละครใหม่ที่ทุกคนรอกันมาแสนนาน ก็คือ มัจจุราชจุติใหม่บาริสต้านั่นเอง บาริสต้านี่ใช่คนทำกาแฟไหมทำลาเต้อะ โอ้ยหัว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  I love your body ดูดิ I love your body เลยอะ สะบัดหน่อยสะบัดสะบัด <laughs> โอเค ก็แน่นอนวันนี้เราจะมาเปิดหานางกัน เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกันสักหน่อยก่อน ก็ skill ต่อเนื่อง กันห้าครั้ง โอ้โหโจมตีสามครั้ง ทะลุ buff fix สองพัน โอ้ย อยู่ในโหมด พี วี พี มอบโอกาสหลบหลีก โอ้บะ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  ก็น่าสนใจอะนะ แต่ว่า ความเร็วน้อยไปหน่อยว่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามตัว หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้ง อ๋อ ก็คือเบิ้ลใช่ไหมมี อ่า เบิ้ลอีกครั้งหนึ่ง <coughs> ก็ถ้าติดก็คือสองฮิต โอ้โห ซึ่งน้อยมากเลยว่ะเพราะว่าชื่อฟูโอเค ไม่เป็นไร ช่างแม่งไม่เอา <laughs> เป็นการรีวิวแบบเหี้ยมมาก skill awake โอ้โห เพิ่มกันอีกห้าครั้ง และต้าน debuff สาม turn ไม่ถูกลบด้วย สุดยอด ก็ถือว่า ดูตัวอย่างสักนิดนึง นิดนึง นิดนึง เงามรณะ โบะสองฮิต ซึ่งน้อยมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เราจะไปเปิดหากัน ก็รู้อยู่แล้วว่า channel นี้ต้องเปิด แต่ว่าดูรูบี้ก่อน <laughs> โอ้โห จนแบบจนติดดิน พันเดียวเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะ เปิดได้แค่สี่แพ็คเอง เอาให้หมดตัวเลย โอ้โคตรจนว่ะ ทำไมมันจนอย่างนี้วะ แต่ก่อนอื่นก็มาผสมกันเช่นเคย มีกี่คู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สกปี โอเค หก แล้วก็ สี่ดาวอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คู่ เป็นสิบ เป็นผสมสิบคู่พอดีนะครับ โอเคมา เริ่มกันเลยดีกว่า ดูเลท มิโฮะ แล้วก็ เอสปาดา ทุยไม่ใช่ บาริสต้า เออ มา ได้เวลา ได้เวลา ลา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  ลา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 ลีโอกับเปเป้ไป ให้สิงโตกินเยลลี่ เอาเป็นจูปี้ เออ เยลลี่จูปี้
This crown is a perfect fit.
<laughs> ปีปี้จุ๊บ อะไรคือปีปี้จุ๊บวะ น็อกซ์ น็อกซ์ คือไม่รู้ว่า หนึ่งพัน บี้หรือว่าสี่แพ็คนี้จะได้บาริสต้าสักตัวหรือเปล่านะ คือถ้าไม่ได้นี่ก็คือยังสวยเลยครับผม ไปต่อกันเลย <coughs> นี่อาลีมูมาฮัมหมัดว่ะ หนึ่งสอง อ้าวเราผสมไปสี่คู่อย่างรวดเร็วแล้วเหรอเนี่ย เพียงแค่พลิบตาเดียว <coughs> ลุก no no look no ขอ I love วิชูบาดี้หน่อยดิ อยากวัววัววูเนี่ย วิชูบอดี้กันว่ะ
Just you and me.
เบลิก้านี่มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ะ เบลิก้านี่ไปเสริม โอเค สมต่อ เจน ยันทิพย์
In the dark.
บวกแบ็คโรดไป ดีไหม กลุ่มเงาเหมือนกัน ก็จะออกมาเป็นบาริสต้ากลุ่มเงา แบ็คโรดเนี่ยงอนสุดแล้ว อะไรวะ งอนอะไรวะ ไม่เกี่ยวอ่ะ เออ ไม่เกี่ยว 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 ตั้งสติ ตั้งสติ ใจเย็นๆ อย่าตื่นเต้น มิงมิงบวกจิน <coughs> คู่ที่แปดใช่ไหมโอเค ขอซดน้ำหนึ่งกลึบ
The sun shines on
ออกมาเป็นฟินิกซ์ไป มันเริ่มมีแววแล้วว่ะ <coughs> วัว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 โบะนาจาอีกแล้ว นี่นาจานี่ก็มีผสมต่อไปเลย เก็บอาชูล่าเอาไว้แล้วกัน เอาไว้ทำสี่หกโบะเพิงเยี่ยน <coughs> เพราะเช่นนั้น ผสมสิบคู่นี้ ไม่มีอะไรครับผมโอเค
Collect your reward to
ไม่มีอะไรเลย ดูในซองจดหมายก่อน ก่อนที่เราจะไปเปิดกัน มาสามดาวใบเรียก <coughs> เอลลิน อีกใบหนึ่ง มังกือ พอแล้ว ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วนะครับ สี่แพ็ค ถ้าเราเปิดอัศวินทั่วไปกับธรรมดานี่มันจะต่างกันยังไงวะ เดี๋ยวนะ งั้นเราเปิดอันนี้สักแพ็คหนึ่งแล้วกัน ทดสอบทดสอบ แล้วก็ไปเปิดธรรมดาดีกว่า อยากได้มิโฮะมากกว่าวะ ขอพลังโคอี้จงสถิตอยู่กับท่าน ไปเลย ตอกแตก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  สามใบ ค่าแรงขั้นต่ำ หัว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  I love with your body ซาร่า โอเคไปเปิดแบบเดิมดีกว่าวะ <laughs> แพ็คที่สอง ปอกแปกปอกแปกปอกแปกไป อ่ะ มา เอ้ย ทำโอทีได้ มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำใบหนึ่ง เข้าสู่ช่วง ทายคำ สัตว์เอ้ยไปกดคลิกขวาเฉยเลย เข้าสู่ช่วงทายคำถามทายตัวละครหลังการ์ดเซียว นะ เฮ้ย อ๋ออะไรวะชื่อมันชื่ออะไรและแลกคูณไหมแหม โอ้โหไม่มีอะไรแล้ว โซฮี แพ็คที่สาม โอ้โหพันบี้ว่ะ โอ้โหรูบี้ ไม่มีบี้จะเปิดเลยไง ทำไมจนอย่างนี้วะเนี่ย ใครมีบี้เหลือกินเหลือใช้โดเนทได้นะ <laughs> อุ้ยได้เยอะว่ะ หกใบ มันต้องมีสักตัวหนึ่งอะในนี้ โอ้เอล เอลลิน เอาไหนดีวะ ขวา นั่นไงนั่นไงนั่นยังไงนั่นไงนั่นไง ไอ้เหี้ยเอ้ยซุนหงอคง ไม่เป็นไรวะ เฮ้ยลีน่าโอเคซึ่งหงอคงมาทำมะเขือปอแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือออนแอนเหรอวะ โอ้โห โอ้โหใบหลง มันคงไม่มาแล้วแหละมันคง มันคงหมดแล้วแหละ แบ็คโรด เฮ้ย โอ้โห ของเบ้ง อ่ะ เทพเลยว่ะ การทายหลังการ์ดนี้ไม่มีผิดพลาดผิดเพี้ยนประการใด เปเป้อ๋อโฮกินเนาะเฮียจำผิด บน มังกือ แล้วเราจะมาทายพวกนี้ทำไมวะเนี่ย โอเคแพ็คสุดท้ายของเราในวันนี้โอ้โหโคตรจนเลยว่ะ คืออยากจะเปิดให้เยอะกว่านี้นะ แต่ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะ ใครมีรูบี้เหลือเหลือบริจาคมาได้นะครับผม ไปแพ็คสุดท้ายแพ็คที่สี่ โอ้ได้ลิงว่ะเฮียนึกว่าได้มีโฮกูจะกรีดไอ้ลั่นบ้านแตกไปเลยอ่ะ โอ้ยใครไม่ใช่สีจักรพรรดิด้วยนะเนี่ย <laughs> ใคร โอ้ไม่ได้วัววัววูเนี่ยเลยอ่ะ โอ้แบ็คโรดอ่ะ โอ้ เบลล่าอิซาเบลล่าแมน โอ้โหไม่ได้วัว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  ไอ้เลิฟวิชูบอดี้อ่ะมีแต่แบ็คโรดออกมาเฉยเลย โอ้ บาริสต้าไอ้เหี้ยมึงเป็นตัวธรรมดาหรือมึงเป็นตัวแรเนี่ย
One false move results in
ฮัลโหล
this is the meaning of true power.
<laughs> มันเป็นตัวธรรมดาหรือเป็นตัวแรเนี่ย ฮัลโหลมาฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ก็ไม่มา นี่ก็ยังไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่นะครับผมโอเคมีแววเจ๊งว่ะเฮียไม่น่าแช่งตัวเองเลยใช่ไหม <laughs> เวลาวันไหนผสมได้น็อกเนี่ยแววเจ๊งมากลิ่นโชยมาเลย เราได้อะไรนะลิงเพื่อ ราชาวานอนซุนหงอคลง คลงมีควบกล้ำด้วย What the fuck แถมดีกว่าแถมแถมแถม แถมผสมหกดาวตัวหนึ่ง มันต้องมาแล้วแหละผีดำเนี่ย <coughs> สมกับ ยุย ไม่เอาเดี๋ยว คังแจเออนี่ไง เข้าว่ะ ผีดำคังแจไป ตูม ออกมาเป็นโจ๊กเกอร์ไม่ใช่โกโก้นะออกมาเป็นโจ๊กเกอร์ เย็ดเปียด โอเค สำหรับวันนี้ก็หมดลงไปแต่เพียงเท่านี้ซึ่งไม่ได้บาริสต้าด้วยบี้กูก็ไม่เหลือ <laughs> หัวเราะทั้งน้ำตาเลยเนี่ย โอเคครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับก็อย่าลืมกด ซับหรือว่ากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ เจ๊งครับ